สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งไปเยี่ยมบุญมีมานะคะ ดูเจอหน้ากันก็ทำเป็นหลับตาหลิวตาใส่แม่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูความน่ารักของบุญมีกันนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ไหนไหนแม่มาเยี่ยมบุญมี ดูทำเรียกแม่เหรอลูก โอ้ พอเห็นแม่เรียกแม่ฟ้องแม่เหรอลูก ไหนไหนไหนวันนี้เป็นยังไง วันนี้ร้องดีเหรอลูกร้องดี ดีใจเหรอลูกดีใจแม่มาเยี่ยมใช่ไหม อ๋อดีใจแม่มาเยี่ยม โอ้เรียกใหญ่เลยแต่ทำไมไม่มีเสียงอะลูก ฮะ อยากเรียกแม่ ค่ะค่ะ อยากเรียกแม่แต่ว่าไม่มีเสียง มองตามมือแม่ ฮะหิวอีกแล้วเหรอ ฮะ วาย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  ง่วงง่วงง่วง นอนทั้งวันแล้วลูกนอนทั้งวันจะหาวอีก วันนี้เรียกแม่บ่อยเรียกแม่บ่อยแต่ไม่มีเสียงอ๋อมีแล้วมีแล้วโอ้แม่ว่าผมไม่มีเสียงเหรอลูกอุ้ย คนเก่งคนเก่ง วันนี้เรียกบ่อยวันนี้เรียกบ่อย เหมือนอยากกินอะไรเลย ดูอาการเหมือนอยากกินอะไรเลยดู ดูอาการเขาดูอาการเขางุนง่านงุนง่านใหญ่เลย พอแม่มางุนง่านใหญ่เลยลูกฮะ พี่เขาบอกกินแล้ว กินทั้งอาหารกินทั้งขนมแล้วกินอาหารเม็ดด้วยใช่ไหม กินเยอะไม่ได้ลูกกินเยอะไม่ได้นะ คุณมีจะกินเยอะๆไม่ได้นะลูก กินพอประมาณรู้ไหม เห็นพี่เขาเอาอาหาร ไว้แล้วมองตามฮะ โอ้ยเนาะ แม่กิ่งก็เลยเห็นท่าทางแล้วดูเหมือนเขาหิวนะคะเห็นเขาเหมือนเขาหิวก็เลยลองเอาน้ำให้กินดูเนี่ยค่ะ พอเอาน้ำให้กินเขากินเยอะเลยนะคะกินเยอะเลย แล้วก็อาการเขาเหมือนอาการที่เขาหิวอะค่ะเวลาเขาหิวเขาจะเป็นอาการแบบนี้เนาะ เท่าที่เราเลี้ยงดูกันมาแล้วนี่กินน้ำใหญ่เลยนะคะกินน้ำใหญ่เลย สงสัยแม่กิ่งต้องแอบใจอ่อนแล้วค่ะต้องแอบใจอ่อนเอาอาหารให้ลูกกินละเพราะว่า ถึงแม้น้องเขาจะบอกว่าให้กินแล้วแต่แม่กิ่งก็ไม่ได้ถามว่าให้กินตอนกี่โมงนะคะแต่แม่กิ่งดูอาการบุญมีแล้วคือเขาหิวแน่ๆอาการแบบนี้ เพราะว่าพอเจอแม่มาเขาก็จะแบบ พยายามทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตทำท่าทางแล้วก็ คืออาการหิวเขาอะค่ะ แล้วก็เอาน้ำให้กินก็กินใหญ่เลยนะคะดูนะคะ แม่กิ่งจับนั่ง เลยลองจับนั่งให้กินน้ำดู เนี่ยค่ะ ทนเห็นลูกหิวไม่ได้ก็เลยให้กินอีก ก็เลยเอาอาหารที่วันนี้แม่กิ่งมีเอาอาหารไปเพิ่มนะคะ วันนี้เอาอาหารซองไปด้วยแล้วก็อาหารกระป๋องไปด้วย ก็เลย เทให้ลูกกินซองหนึ่งเลยค่ะกินใหญ่เลยนะคะจวบจวบจวบใหญ่เลยบุญมีของเรา และแม่กิ่งก็มีได้ถามคุณหมอแล้วนะคะว่าได้เจาะเลือดน้องตรวจหรือยังคุณหมอเจาะเลือดตรวจแล้วนะคะปรากฏว่า ค่าไตค่าอะไรที่ขึ้นตอนนั้นเนาะตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วค่ะคือปกติแล้ว แล้วแม่กิ่งก็ตอนแรกก็จริงๆก็อยากจะเอาน้องกลับบ้านนะคะแต่ทีคุณหมอเจ้าของไข้ไม่อยู่ ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยววันพฤหัสแม่กิ่งจะเอาน้องกลับบ้านนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสแม่กิ่งจะรับน้องกลับบ้านคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองถอดท่อปัสสาวะน้องออกดูว่าน้องฉี่เองได้ไหม เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่า ทำอะไรเยอะก็คือแค่นอนดูอาการเฉยๆก็คืออย่างให้น้ำเกลือแม่กิ่งก็ให้เองได้ แล้วก็ยาก็ค่อยเอามากินที่บ้านเอาค่ะ ให้เขามาอยู่กับเราดีกว่าแล้วก็วันนี้รู้สึกสัมผัสลูกรู้สึกว่าลูกผอมลงเยอะเลยนะคะ บุญมีผอมลงเยอะเลยจับดูข้างหลังนี่คือกระดูกที่ รูปดูข้างหลังอ่ะเมื่อก่อนรูปข้างหลังมันกระดูกมันจะไม่โดนมือเราเนาะแต่ตอนนี้รูปดูตรงกลางหลังเขากระดูกมันเป็นโดนมือแม่ก็รู้สึกสงสารลูกนะคะ ก็เลยว่าถ้าน้องไม่เป็นอะไรแล้วเอาน้องกลับมาบ้านดีกว่ามาดูแลกันที่บ้านดีกว่า แต่ก็มีแจ้งคุณหมอไปแล้วค่ะว่าเดี๋ยววันพฤหัสแม่กิ่ง ช่วง เที่ยงแม่กิ่งจะไปรับน้องค่ะ และเดี๋ยวยังมีคลิปบุญมีต่ออีกนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่กิ่งจะลงให้ดูอีกบางส่วนนะคะ แต่เป็นคลิปที่ของแม่กิ่งถ่ายไว้วันนี้ค่ะ แล้วก็ที่แน่ๆคือกลับมาบ้านก็เนี่ยค่ะ กระปุกลูกน้อยของเราสตูลนะคะเล่นของเล่นที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้เนาะ ของเล่นชิ้นใหม่ ผัดกันเล่นนะคะผัดกันเล่น มีอันใหญ่กับอันเล็กนะคะ นี่อันนี้แม่ทองมาจอง แม่ทองมาจองอันใหญ่ แต่สตูลเล่นอันเล็กเมื่อกี้นี่คือเต็มตัวนางเลยนะคะ เต็มตัวนางเลย ตอนแรกๆจะลุมกันเยอะเนาะ แรกๆพากันลุมกันเยอะ แต่พอเล่นไปเล่นมาก็ค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันเล่นค่ะ แต่ละคนก็ตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่วันนี้ผลเลือดของน้องของบุญมีที่ตรวจออกมาแล้วไม่มีอะไรเนาะ ก็คิดว่าตอนนั้นที่ขึ้นน่ะ เป็นเพราะว่านั่นแหละ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกนั่นแหละ เป็นเพราะว่าน้องฉี่ไม่ออก พอฉี่ไม่ออกเสร็จทุกอย่างมันก็ตีขึ้นมา ค่าไตค่าโน่นค่านี่มันขึ้นมา แต่พอน้องฉี่ออกแล้วก็มันก็ลงตามวาระของเขาอะค่ะ ตามวาระของมันควรจะเป็นเนาะ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกไหม มันก็มีค่ะ เพราะว่า เท่าที่แม่กิ่งได้คุยกับคุณหมอหลายๆโรงพยาบาลน่ะ คุณหมอก็บอกว่าแมวติดเตียงอะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้อีกอยู่แล้ว เราก็ต้องทำใจตรงส่วนนี้ ถ้าเป็นก็ต้องพาไปหาหมอนั่นนะคะ แต่ยังไงก็แม่กิ่งก็จะดูแลน้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่ตอนนี้ความน่ารักของตะมุตะมิกันเล่นกันสตังกับน้อง ส่วนทองมณีเต็มกระบะเลยนะคะ ทองมณีเต็มกระบะเลยอ่ะ สตังเล่นกับเสือน้อย ดู ตัวพอๆกันแล้วนะคะ ตัวพอๆกันแล้ว ปึ๊กปักปึ๊กปักกันนะคะ เด็กๆก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้คนหนึ่งนั่งในหลุมอวกาศ อันนี้ทองมณีย้ายมากระบะใหญ่แล้วนะคะ นั่งในกระบะเล็กเต็มเนาะ แล้วก็มาแกล้งน้อง แกล้งทองจันทร์ เอ้ย แกล้ง ใช่สิ แกล้งทองจันทร์เนาะ ทองจันทร์เป็นพี่สิ แม่กิ่งก็ลืม ทองจันทร์เป็นพี่นะคะ ทองมณีเป็นน้อง เพราะว่าทองจันทร์มาอยู่บ้านแม่กิ่งก่อนเนาะ สตูลน้อยมานั่งกระบะใหญ่อีกละ อุ้ยกระบะเล็กมันไม่พอแม่ แล้วก็นำชัยนะคะ ดูนำชัย นำชัยของเราก็อยากเล่นบ้าง อุ้ยสนุกสนานใหญ่เลยแม่ โอ้ย มีสายให้แม่ลากจูงปุ้งปูนด้วยนะคะ มีสายให้แม่ลากจูงสิเนาะ จูงปุ้นปูนด้วย ให้แม่เล่นด้วย แต่ตอนนี้นำชัยขอเล่นก่อนครับ คึกคักคึกคักนะคะ สนุกเขา อยากเล่นมั่ง อยากเล่นมั่ง ขอนำชัยเล่นด้วยคนนะ เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะ เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจ นำชัยรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีอาการกำเริบตรงที่ น้องเป็นภูมิแพ้เนาะ น้องก็จะมีคันๆ แต่ว่า แม่กิ่งก็มีเอายาใส่ให้อยู่นะคะ ความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะ แล้วนี่ข้างบนใครพี่ทองก้อน โอ้ย พี่ทองก้อนกับน้อง พี่ทองก้อนแกล้งน้องนะคะ พี่ทองก้อนแกล้งทองหยอด สองพี่น้องเขาจะงับขาน้อง ทำท่าจะงับขาน้อง น้องไม่อยากเล่น น้องไม่อยากเล่น ต้องแยกเลยนะคะ ต้องแยก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กัดอะไรกันรุนแรงนะคะ คือแค่พี่น้องเขาหยอกกันเฉยๆ อยากแกล้งกันเฉยๆ แล้วนี่ใคร แม่ทองเพิ่มนะคะ แม่ทองเพิ่มคนสวย แม่ทองเพิ่มคนสวยค่ะ จับจองนั่งเก้าอี้ อันนี้ก็สายฟ้ากับน้องเล่นกันนะคะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน ช่วงนี้จะเห็นลูกๆได้ของเล่นใหม่ก็จะเล่นกันแบบนี้ค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ